สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครไอเซนนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับผมในอัปเดตที่ 67 นะครับ Society นะก็จะมีไอเซนกับอุนคิโอรานะที่น่าสนใจในอัปเดตนี้นะครับทุกคน 2 ตัวนี้สามารถ EVO ได้นะครับทุกคนนะตอนนี้ก็ EVO เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คลิปสอนทำเนี่ยพี่เพิ่งจะลงไปนะทุกคนไปดูคลิปนั้นได้นะเพิ่งจะลงไปไม่นานนะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะสำหรับไอเซนร่างนี้คือพี่ EVO มาแล้วนะครับร่างอะไรเนี่ย Transcended นะครับทุกคนนะตัวละครนะครับผมเป็นไฮบริดธาตุมืดนะครับรูปแบบเป็นกายภาพได้เป็น buff กิจมานะครับทุกคนแล้วก็ได้เป็นถ้วยกอเรียสมาแล้วนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้ใส่ soul ตัวนี้อยู่นะครับเพิ่ม damage ไป 18% นะครับเดี๋ยวกดวิวให้ดูหน่อยถ้าวิวแล้วก็จะแบบเท่นะพี่ว่าเวลากดดูแบบวิวเนี่ยคือเท่มากๆนะทุกคนแต่ว่าเวลาตอนที่ใส่ Blessing พี่ว่ามันเนี่ยนี่คือ Blessing นะทุกคนนะ Blessing มันไม่เท่ทุกคน แล้วแต่แล้วกันนะแล้วแต่คนแล้วกันส่วนตัวพี่ว่าไม่เท่อะถ้าเต็ม 10 ก็ให้ 5 คะแนนแล้วกันนะพี่ว่าไม่สวยไม่โดนใจนะครับทุกคนนะโอเคแล้วก็จะมีในส่วนของ Passive Anti Magic นะในขั้นที่0เนาะ damage เริ่มต้น 10 ล้าน4แสนครับระยะ 31.5 ตี 2.79 ถือว่าตีเร็วในขั้นแรกนะครับทุกคนพออัพเต็มนะ10 ขั้นนะครับ damage ไปเกือบ 3,000 ล้านนะครับทุกคนนะอยู่ที่ 2,970 ล้านนะครับเนาะแล้วก็ระยะ 55.1 ตี 7.11 วินะครับแล้วจะมี 2 เอฟเฟกเข้ามาก็คือ Anti Magic นะครับทุกคนแล้วก็ Effect Death นะครับทุกคนเดี๋ยว2 เอฟเฟกนี้ทำอะไรได้เดี๋ยวเราไปคุยกันเนาะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
ก็ตัวละครนี้ skill ต้นไม้อัพเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะตอนแรกว่าจะเล่นคลีแต่ว่าตอนที่เล่นคลีเนี่ยมันอาจจะตีนานนะพี่มองว่าตัวเนี้ยตอนที่ยังไม่อัพต้นไม้มันตี 11 วินะพออัพต้นไม้เสร็จแล้วเนี่ยก็คืออัพเป็น damage เนาะก็จะตีอยู่ที่ประมาณเมื่อกี้เท่าไหร่ 7.44 วิตอนแรกจำได้ว่าก่อนอัพต้นไม้มัน11 วิกว่าๆเลยนะครับทุกคนนะประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของ skill นะแค่1 skill แต่ว่า skill เนี้ยจะมีให้เลือก 2 อันระหว่าง Reversal กับ Force นะครับทุกคนนะก็คือมี 2 รูปแบบให้เลือกคล้ายๆกับ spell คล้ายๆกับ spell ของตัวละครกอลลี่ตัวไหนบ้างกอลลี่ตัวไหน <laughs> จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวให้ดูมันคล้ายๆกับ Mage spell อ่ะ คล้ายๆกับตัวไหนนี่คล้ายๆกับฟรีเลนตัวนี้ skill การใช้งานจะคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่ได้เหมือนกันนะแล้วก็สามารถที่จะหยุดเวลาได้นะเขาจะบอกว่า Reversal เนี่ยทำอะไรได้ Force ทำอะไรได้ประมาณนี้ Force เนี่ยจะมีเกี่ยวกับหยุดเวลานะครับทุกคนนะแล้วก็มี passive นะครับอันนี้ที่เกี่ยวข้องกับ slow นะจริงๆ passive นี้ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะตัวละครนี้ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไอตัว อันเนี้ย skill มันอะ cooldown โคตรนานนะพี่ไปลองเล่นมาแล้วพี่ว่ามันไม่รู้อ่ะไม่ค่อย work อะแต่ว่า damage อะคือ damage base อะโหดมากแต่ว่า skill กับ passive ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนโอเคปะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่านะไปดูว่าตัวเนี้ยจะเก่งสักแค่ไหนถ้าเกิดว่า buff full buff เนี่ยจะรีด damage ได้สักแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวตัดไปเจอกันใน Infinity เหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเคไหมไปโอเคทุกคนตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยววางกันครับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับทุกคนนะก็วางพื้นเนาะเดี๋ยววางไกลๆสักหน่อยแล้วกันเผื่อจะได้เห็นแอนิเมชันแบบชัดๆกันหน่อยนะอ่ะวางประมาณตรงนี้แล้วกันวางไปแล้วจะเห็นว่ามีการนับถอยหลัง250วินะเป็นในส่วนของ Passive Perfection นะนี่คือชื่อ Passive นะทุกคนแต่ว่าอันนี้เราปรับคูณ1ก็เลยเห็นที่250วินะถ้าเราเล่นจริงเราก็จะเป็นคูณ3ใช่ไหมคูณ3วิมันก็จะเหลือแค่70กว่าแค่นั้นเองนะครับประมาณ 70-80 ประมาณนี้วางไปแล้วนะครับรูปแบบการโจมตีนะครับทุกคนนะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นลายนะสั้นๆแบบนี้เนาะระยะ 31.5 damage 11.6 ล้านครับแอนิเมชันก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับทุกคนสวยหรือเปล่านะพี่ก็ว่าก็โอเคอยู่นะแต่ดูแสบตาไปหน่อยนะครับทุกคนโอเคไหมตัวละครนะมี10ขั้นเนาะอัพเต็มเนี่ยเราต้องใช้เงินอยู่ที่ 1,312,000 นั่นเองนะครับทุกคนมาแอนิเมชันแรกเป็นประมาณนี้นะก็วางไว้แล้วก็ตีแอร์ได้เลยนะแล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์อันนี้มาเลยนะ Anti Magic มาเลยนะครับทุกคนอัพขั้นนี้ก็เลยดีกว่านะขั้นที่5นะจะเปลี่ยนแอนิเมชันใหม่ใช้เงินอยู่ที่87,000นะครับเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะขั้นนี้เราก็จะได้รูปแบบการโจมตีเป็น Circle พร้อมแอนิเมชันแบบที่เห็นนะครับทุกคนนะขั้นนี้เราก็จะตีอยู่ที่ประมาณ 3.72 วินาทีนะครับนี่เป็นแอนิเมชันประมาณนี้เลย damage เรากระโดดขึ้นมานะครับ362 ล้านนะครับระยะ 42.5 ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ Anti Magic เราก็ยังอยู่นั่นเองนะครับอัพต่อนะก็จะเป็น 55,000 แล้วก็ 120,000 แล้วก็ขั้นต่อไปเนี่ยขั้น 200,000 เนี่ยก็จะได้แอนิเมชันใหม่นะครับมาดูกันขั้นนี้ก็จะเป็นแบบตี Full AOE แล้วนะครับทุกคนนี่ก็จะคล้ายๆกับไอแอนิเมชันแรกเลยนะคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบตีเป็นแบบเป็น full ไงทุกคนเห็นปะแล้วก็ damage ของขั้นนี้นะขั้นที่ 8 เรานะกระโดดมาที่ 2,660 ล้านนะครับทุกคนเวอร์ปะแต่ว่าตีนานนะ 7.44 วินาทีนะถ้าไม่อัพต้นไม้นี่ 11 วินะครับทุกคนนะอันนี้คืออัพต้นไม้มาแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็จะได้ในส่วนของ Effect Days มาด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวมาพูดอีกทีว่าเอฟเฟกต์2อันนี้มันคือยังไงนะครับเดี๋ยวไปพูดตอน passive ทีเดียวเลยอ่ะแล้วก็ขั้นต่อไป 350,000นะขั้นที่ 9 แล้วขั้นสุดท้ายเนี่ย 500,000 เนี่ยเราจะได้เป็น skill มานะครับทุกคนนะ Reality Shatter นะครับทุกคนนะ skill นี้ตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย damage เรานะครับอยู่ที่ 3.33 นะครับทุกคนก็คือ 330 ล้านนั่นเองนะครับทุกคนลอง buff ก่อนเลยไหมลอง buff แบบเล่นๆดูก่อนเอาตัวนี้มา buff ด้วยนะตัวนี้เนี่ยจะ buff ได้ 35% นะครับถ้ามันนับถอยหลังเสร็จนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ดูก่อนนะตอนนี้สังเกตว่าไอเซนอ่ะไม่มีเปอร์เซ็นต์ buff ขึ้นเลยนะเพราะว่าไอเซนยังไม่ได้รับ buff ใดๆนะครับทุกคนโอเคไหมอันนี้เดี๋ยวลอง buff ให้ดูกันแบบ real ๆหน่อยนะทุกคน นี่แบบว่าสถานการณ์จริงป่าวะก็ไม่จริงนะ <laughs> 0แล้วปรับเป็น1นะครับทุกคนคูณ1จะเห็นไอเซนนะ50เลยเหรอเป็น50แล้วเหรอ50เลยเหรอ50ได้ไงวะเนี่ยไม่เป็นไรเอาตัวนี้ดู20นะครับทุกคนปึ๊บตัวนี้อีกนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้อีกนะครับมาดูกันก่อนว่า buff แล้วได้เท่าไหร่นะครับ7นะครับทุกคนนะ 7.83 V นั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โห damage เยอะชิบหายอันนี้คือ buff นะสถานการณ์จริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอาตัวไปเล่นเยอะขนาดนี้นะสถานการณ์จริงอาจจะมีแค่ตัว buff 2ตัวนี้นะไอ้2ตัวนี้บางทีเราก็ไม่อาจจะไม่ได้เอาไปนะสถานการณ์จริงนะครับทุกคนประมาณนี้เลยให้ดูก่อนว่ามัน boost มาประมาณนี้นะครับทุกคนโคตรเยอะนะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ passive นะแล้วก็ skill กันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือพี่แปลมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ขอเปิดข้อมูลที่แปลก่อนนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บนี่เลยนี่พี่แปลมาให้ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเอฟเฟกนี้นะทุกนะเอฟเฟกต์ Death เนี่ยศัตรูที่ติดเอฟเฟกนี้นะครับจะได้รับความเสียหาย critical นะเพิ่มขึ้นนะ 20% นะแล้วก็ความเร็วนะครับผมลดลง 100% เลยนะเป็นเวลา 10 วินะอันนี้คือโคตรดีนะแต่ว่า cooldown เนี่ย55 วิต่อศัตรู1ตัวเลยนะครับส่วน Anti Magic นะที่เราได้มาตั้งแต่ขั้นแรกคืออะไรนะการโจมตีตัวนี้นะครับก็คือมันจะได้แบบกายภาพนะศัตรูเนี่ยมันจะได้รับ damage กายภาพเนี่ยที่เป็นเนี่ยเห็นไหมที่เป็น physical เนี่ยก็คือแรงขึ้น 10% เป็นเวลา 10 วิเลยนั่นเองนะครับสำหรับ2เอฟเฟกนี้คือประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาเริ่มที่ passive แรกกันเลยนะ passive นี้คืออะไรนะทุกคนเมื่อศัตรูนะผมเข้ามาในระยะ 60% นะครับของระยะโจมตีของ unit ตัวนี้ 60% คิดยังไงก็ต้องเอา 56 เนี่ยที่ระยะเราตอนนี้ 56.5 เนาะเอาไปคูณ 0.6 เนาะก็จะรู้ว่า 60% คือเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow นะ 1% แบบสะสมนะครับยิ่งอยู่ใกล้ unit นี้มากยิ่งติด slow นะสูงสุดก็คือสามารถ slow ได้ที่ 30% คือยิ่งเข้ามาใกล้ยิ่ง slow น่าจะใช้กับบอสได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 1% เหมือนกันนะเหมือนกันเลยยิ่งเข้ามาใกล้ยิ่งโดนแรงขึ้นไปอีก 50% นะครับสูงสุดที่ 50% เนาะแล้วตัวไอเซนนะครับผมจะมีระยะโจมตีนะเพิ่มขึ้นด้วยอีก 1% นะเมื่อศัตรูอยู่ใกล้ unit ตัวนี้นะครับทุกคนก็เหมือนกันนะพูดง่ายๆเลยดีกว่าก็ยิ่งศัตรูเข้ามาใกล้นะครับก็จะโดน slow ไป 30% แล้วก็โดน damage แรงขึ้น 50% แถมทำให้เราตีไกลขึ้นอีกนะครับเพิ่มไปอีก 60% นะครับเมื่อศัตรูอยู่ใกล้นะเห็นปะแต่ก็ยากเนาะต้องเป็นแบบต้องไปเล่น wave ท้ายๆแล้วอ่ะเพราะว่าไอเซนมัน damage ขนาดนี้ใครจะมาเข้าใกล้ล่ะครับโอ้โห damage โหดชิบเป๋ง เดี๋ยวมาดูตรงนี้ไม่แน่ใจมันขึ้นบอกหรือเปล่าถ้าเอาเมาส์ไปจิ้มค้างมันไม่ขึ้นบอกนะเห็นป่ะมันจะมีกรอบตรงเนี้ยใกล้ๆนะเห็นป่ะจริงๆมันก็ไม่แน่ใจว่ามันวัดระยะยังไงหรือว่าระยะตรงนี้เหรอคือ 60% ไม่แน่ใจนะอันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ passive ต่อไปกันก่อนต่อไปจะเป็น passive นี้นะทุกคนนะ perfection ครับเมื่อวาง unit นี้นะครับจะเริ่มนับถอยหลัง250วินะครับผมก็คือ250วิเนี่ยกรณีเราปรับคูณ1เนาะถ้าเราปรับคูณ3มันก็จะไม่ใช่250วินะอย่างที่พี่ test ให้ดูไปแล้วนะครับทุกคนหลังจากครบเวลานะครับมันจะปลดล็อก passive นี้นะครับเมื่อโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด1 stack ของ confusion นะครับทุกคนนะจำไว้นะแต่ว่าเราไม่เห็นนะเราไม่เห็นอะไรเลยนะไอ้ confusion เนี่ยเราไม่เห็นนะแต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าเราโจมตีไปตอนที่มันปลดล็อกตรงเนี้ยมันปลดล็อก250วิเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของ effect confusion ตรงนี้นะศัตรูนะแล้วก็ทุกๆ stack เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากไอเซนเพิ่มขึ้นนะครับทีละ 2.5% สูงสุดที่ 50% เนาะเมื่อครบ 20 stack นะครับทุกคนและศัตรูเข้าใกล้ระยะที่สุดของไอเซนนะก็จะโดน stun 15 วินั่นเองนะครับทุกคนนะก็ต้องเก็บ stack นานอยู่เหมือนกันนะไอ้20 stack นี้กว่าจะครบหลายหลายนาทีอยู่นะก็คือมันนาทีกว่าจะปลดล็อกทีนึงอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าปลดล็อกแล้วเนี่ยมันอยู่ได้กี่วินาทีนะมันก็เหมือนว่ามันจะไม่ได้บอกป่ะทุกคน อ๋อหรือมันอ๋อมันปลดล็อกถาวรเลยปะเนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วนี่ทุกคน ไอ้250วิมันนับครั้งเดียวนี่หว่าทุกคนนี่ไง มันไม่นับแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยอ๋อก็ดีเหมือนกันนะถ้างี้ก็ stack ได้เรื่อยๆสิอันนี้มันไม่ขึ้นแล้วอ่ะมันก็ stack ได้เรื่อยๆป่ะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าก็สำหรับพี่มองว่ายังไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่นะสำหรับ passive นี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ skill นะ skill นี้ไม่รู้จะ cooldown นานไปไหนนะครับเป็น global ด้วย cooldown 2,000 วินะครับทุกคนนะก็คือ Reality Shatter นะทุกคนเมื่อเรากดใช้งานมันจะมีให้เราเลือกระหว่าง Reversal หรือว่า Force นะครับถ้าเราเลือก Reversal เนี่ยบังคับศัตรูทั้งหมดนะครับให้ถอยหลังนะ10วินะก็คือ Reversal นะถอยหลังย้อนกลับเนาะ10วิแล้วก็ทุกๆ500 stack เนี่ยของไอ้ passive ตรงนี้นะครับทุกคนนะมันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจากที่เราถอยหลังไป10วิเนี่ยจะเพิ่มได้อีก5วินะกลายเป็น15วิแล้วก็มันจะเพิ่มได้เรื่อยๆนะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุก500 stack นะทุก500 stack เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละ5วิเท่ากับว่าสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยถอยหลังไปจนจุดที่มันออกมาได้เลยนะมันถึงจะหยุดนะจะหยุดการทำงานนะเห็นปะการถอยหลังจะหยุดก่อนหากศัตรูกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของแผนที่ก็คือพูดง่ายๆยิ่งตีไปเรื่อยๆยิ่งตีไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเนี่ยเดินถอยหลังเลย เดินถอยหลังย้อนไม่ใช่ยิ่งตีเดี๋ยวเวลาเราเปิดใช้งาน skill เนี่ยแล้วถ้า stack ตรงนี้เรามันสูงเนาะศัตรูมันก็จะถอยไปไกลมาก ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าเราเลือก reversal เนาะแล้วก็สำหรับถ้าเราเลือก force นะครับดึงศัตรูทั้งหมดเข้ามาใกล้ไอเซนนะครับในระยะที่มากที่สุดทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะ time stop อันนี้พี่ไม่ใช้ให้ดูดีกว่าอันนี้เป็นแค่ reversal เนาะถอยหลังเฉยๆนะก็คือพูดง่ายๆว่ายิ่งมี stack เยอะก็ยิ่งถอยหลังไปไกลแค่นั้นแหละนะส่วนอันนี้เดี๋ยวพี่ใช้อันนี้ให้ดูดีกว่านะเพราะว่ามัน cooldown 2,000 วิจะใช้ให้ดู2อันเนี่ยก็ไม่ได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนานนะครับโอเคป่ะ เดี๋ยวใช้อันนี้ให้ดูว่าใช้ยังไงนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามอนจะตายก่อนหรือเปล่า พี่จะปรับตรงนี้เป็น none วะพี่ก็คือไม่ให้ไอเซนมันโจมตีใช่ไหม ทีนี้ก็ อ่ะตอนนี้มีมอนอยู่ในระยะพอสมควร ทีนี้กด skill ไปนะครับ มันก็จะขึ้นไป pop up แบบนี้มาให้เลือกว่าระหว่างแดงกับตัวนี้น้ำเงินหรือม่วงวะเนี่ยเลือกไปปุ๊บไหนมันดึงศัตรูเข้ามาใกล้นี่ไงกระจุกอยู่นี่ไงทุกคน นี่ไงกระจุกอยู่นี่ <laughs> ทำอะไรไม่รู้ เอ้ยตัวอื่นมันตีอะดิตัวนี้มันตีอะ40 วิอะทุกคนเนี่ยมันจะกระจุกอยู่ตรงนี้40 วิที่มันไม่ตายเพราะว่าไอเซนไม่ให้ตีไงเพราะว่าพี่ไม่ให้ไอเซนตีนะมันก็เลยไม่ตายนะ แล้วเมื่อกี้มัน40 วิแล้วมีเด็กประวัติจำไม่ได้ ก็คือเนี่ยเห็นปะแค่40 วิเองแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะ แล้วก็ไอเซนก็โหระยะเห็นปะระยะเพิ่มมาแล้วล่ะบวก 57% ไงพอมีศัตรูอยู่ใกล้ๆเป็นไงระยะโจมตีก็เยอะขึ้นเห็นปะโอ้โหอย่างเยอะเลย damage จิต 70% อันนี้ buff ยังไม่หมดนะอันนี้ยังไม่ buff อันนี้ buff แล้วนี่หว่าอันนี้ 20% อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะอันนี้เป็นเท่าไหร่ก็ 5.16 นะเห็นปะหมดแล้วทุกคนอันนี้หมดละ ดูระยะเรานะเห็นปะดูระยะเราโอ้ระยะเรา95ทุกคน ระยะเรา95แล้วโอ้โหเป็นไง โอ้โหวงแบบว่าเนี่ยโอ้โหทั่ว map อะวงทั่ว map เลยดูดิโอ้ขึ้นอยู่กับจำนวนมอนนะทุกคนโอเคทีนี้เดี๋ยวเปิดเป็น first ปั๊บบึมบัมซัมเบ้ไปนะทุกคนหายหมด 5 วิตีทีเดียวก็หายหมดแล้วนะทุกคนโอเคไหมสำหรับตัวละครนี้พี่มองยังไงนะตัวละครเนี้ยพี่มองแค่ base damage นะโหดมาก base damage โหดมากส่วน passive กับ skill ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนพี่มองว่าไม่ทั่วไปนะไม่ได้โหดอะ passive กับ skill ก็ต้องไปเอาประยุกต์การใช้งานเอาว่าจะเอาไปเล่นในส่วนของทัวร์นาเมนต์ได้ไหมหรือลงอะไรได้ไหมนะในการหยุดเวลากับ reversal นั่นเองนะครับทุกคนแต่ถ้ามองแค่ base damage คือโคตรโหดโอเคไหมโหดมากๆนะโหดกว่าตัวเดิมอะโหดกว่าร่างเดิมมาเยอะเลย โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนเนาะก็คงมีประมาณนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าน่าจะเป็นอุนคิโอรานะครับทุกคนเนาะคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ